และนี่คือพัดลมรุ่นใหม่จาก LIAN LI ครับ เป็นตัวที่เป็น Wireless นะตรงนี้ ซึ่งจะเป็นตัวในโมเดลของ LIAN LI Unifan เอส แอล Wireless แอล ซี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ คำว่า Wireless ของมันเนี่ย มันสามารถที่จะ sync ไฟได้ โดยที่ไม่ต้องต่อสายไฟเข้าบอร์ดเลย คือมันจะ sync ไฟผ่านตัวปล่อยสัญญาณที่เป็น Wireless แล้วจะมีหน้าจอ หนึ่งจุดหก นิ้วตรงนี้ สี่ร้อยคูณสี่ร้อย ตรงนี้ครับ เห็นปะราคาแพ็คสาม สามตัวเนี่ย สี่พันหกร้อยสามสิบ ซึ่ง สี่พันหกร้อยสามสิบ เนี่ย คุณสามารถเลือกได้ครับว่าคุณจะเอาสีขาวหรือสีดำ ทุกตัวมีจอหมดเลย รวมถึงเอาแบบ reverse หรือไม่ reverse นั่นเองนะครับ ถ้าตัวเดียว หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แต่ถ้าสมมติไม่เอาจอฮะ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดจะเป็นฝั่งนี้ ถ้าแพ็คสามนะ อยู่ที่ สามพันสามสิบ บาทครับ นี่ก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่าไม่มีจอ มีทั้งสีขาวสีดำ reverse ไม่ reverse และแบบปกติ หนึ่ง ตัวเนี่ยขายแยกเนี่ย เก้าร้อย บาท หนึ่ง ตัว ดังนั้นเนี่ยถือว่ารุ่นเนี้ยมันจะไม่ใช่ตัวท็อป ถ้าตัวท็อปจะเป็น LIAN LI แอล ซี ดี ที แอล หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนั้นคือตัวท็อปสุด แต่ว่าอันนี้คือ เอส แอล คือจะแบบเบาลงมา แต่ว่ามีจอเหมือนกัน และแน่นอนนะทั้งหมดทั้งปวงนี้มีขายที่ iHAVECPU ครับ